ดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับไพ่ Pick A Deck การรอคอยคนคนนั้นเขายังจะกลับมาไหม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ มี3กอง มีกองที่1กองที่2กองที่3นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลย ตั้งแต่คุณดูวันนี้ดูการทำนายวันนี้ไปถึง3เดือนนะคะ การรอคอยนะคะ ก็มีจริงบ้างไม่จริงบ้างอย่าจริงจังนะนี่ต้องย้ำไว้ก่อนนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานค่ะก่อนเลยนะ นึกถึงหน้าคนคนนั้นไว้นะคะว่าเขาจะกลับมาไหมนะคะ มาเริ่มกองที่1เลยค่ะ มาเปิดไพ่ให้กับคนกองที่1นะคะ เขาจะกลับมาไหมคนที่รอคอยค่ะ ไพ่บอกว่าความรู้สึกณตอนนี้เขายังอีโก้อยู่ ไพ่บอกว่ามีครอบครัวแล้วบางคนอาจจะไปเจอคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเขาอาจจะอยู่กับครอบครัว กับครอบครัวไพ่ The Devil ขึ้นมาละอันนี้ต้องบอกเลยเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะคนนี้หรืออาจจะมีคนรักใหม่แล้วนะคะ ไพ่บอกว่าแข่งแล้วไพ่ The Lover ไพ่สองถ้วย ไพ่ของกัน ว้าว ไม่ชัดเจนแล้วอ่ะ ใครที่เลือกกองหนึ่ง นี่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าอาจจะไม่ชัดเจนแล้วเนาะเพราะว่าเขาน่าจะมีคนอื่นไปแล้วนะคะอันเนี้ย ก็อย่าคิดมากแล้วกันเนาะใครสำหรับใครที่เลือกกองหนึ่งนะคะไพ่ The Lover คือจริงๆอ่ะเขาก็รักเราอยู่ นะคะไพ่บอกว่าเขาก็ยังรักเราอยู่แล้วก็ ยังมีอีกคนนึงแต่นี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะมีการสื่อสารและการพูดคุยกันอยู่นะไพ่บอกว่ามันเหมือนประมาณที่คุณยังมีการที่ยังสานสัมพันธ์กันอยู่ ก็คือแต่คุณจะเป็นน้อยเขาคุณยอมเป็นไหมเอ่ยนะ ก็มีการติดต่อแหละดูจากไพ่ กัน จะถามว่ามีการกลับมาไหมนิกคิดว่าเป็นการกลับมาที่มันฉาบฉวยมากกว่าไม่ได้กลับมาเป็นคนรักเลยทีเดียวไพ่บอกสองถ้วยค่ะมันก็เหมือนคนที่แบบเหมือนกลับมาเพราะยังห่วงเรายังแบบเสียดายเรานะคะ ในส่วนนี้นะคะการกลับมากลายเป็นว่าเราเจ็บมากเลยคุณยอมที่จะเจ็บไหมเอ่ยเพราะไพ่บอกว่าไม่มีความชัดเจนอะไรให้คุณเลยนะคะไพ่บอกว่า เขาก็ยังรักเราอยู่นะคะ ไพ่ยังรักยังหลงเราอยู่ แต่ณตอนนี้ก็คือมันขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วค่ะนะคะไพ่ก็เลยรู้สึกว่าการคบกันไปอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยกันไปเปล่าๆ กลายเป็นว่าสุดท้ายเราก็ต้องช้ำใจอีกนะคะ สุดท้ายเราจะเจ็บมาก สุดท้ายเราก็จะต้องเสียเขาไปอีกนะคะ เพราะดูจากไพ่เป็นการที่กลับมาที่คุณจะต้องเป็นน้อยจากที่คุณเป็นที่หนึ่งกลายเป็นที่สองก็เป็นไปได้นะคะ หรือใครที่เขามีครอบครัวของเขาอยู่แล้ว เขาก็ยังให้คุณเป็นน้อย คุณจะยอมเป็นไหมเอ่ยนะ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุน แล้วก็ มังกรค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูซิว่า เขารู้สึกยังไงกับเราคะ ขอไพ่ค่ะ ณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราเอ่ย เปิดให้ด้วย เขายังคิดถึงค่ะ ยังรักอยู่ แต่ก็ยังปล่อยนะ มันเหมือนเป็นความที่ความรักความสัมพันธ์มันคือหยุดแล้วอะแต่ก็ยังนึกถึง อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าคะไพ่บอกว่า Wheel of Fortune เขาก็คิดเหมือนกัน ถ้าเขากับคนนี้เลิกลากันเมื่อไหร่ ถ้าได้กลับมาพบกัน เขาก็อยากจะกลับมาคบกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่าเขารู้สึก มีความสุขมากกับการที่ได้อยู่กับคุณ เขารู้สึกอบอุ่นใจมากเมื่อได้อยู่กับคุณ แต่ณตอนนี้ก็คือคุณอาจจะไม่ได้พูดคุยนิ่งเงียบกันอยู่หรือเปล่านะคะ ไพ่ The World ค่ะ ก็มีเกณฑ์ได้เจอกันนะ แต่ไพ่นี้ต้องบอกเลยนะคะ ยังไม่ใช่ช่วง 3 เดือนนี้นะ ที่เขาจะกลับมา เพราะยังไม่มีไพ่ของการกลับมา แต่ว่ากลับมาแน่ๆลักษณะที่แบบเหมือนยังตัดกันไม่ขาด ยังมีการคุยยังมีการสื่อสารที่มันยัง ห่วงก้างนะคะ ไพ่บอกว่าไพ่ The Sun ไพ่ ควีนถือกระทาในลักษณะที่ไพ่ The World เขาอยากเจอนะ เขาอยากมาหาเรา เขายังมีความรู้สึกที่อยากจะไปกับเราอยู่ แต่ก็รู้สึกว่าเลิกดีกว่า ปล่อยดีกว่า ให้เขาไปเจอสิ่งดีๆ ให้เขาเจอครอบครัว เจอสิ่งที่มันอบอุ่นมากกว่า แต่เขาก็หวังนะ ว่าจะกลับมา จริงๆแล้วมันเป็นไพ่แบบว่าไพ่ The Empress ลักษณะที่แบบว่าถ้าเขาแบบว่า เลิกกับผู้หญิงคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เลิกกับผู้ชายคนนี้เหมือนเขาเลิกกับแฟนอะอันพูดตรงๆ คือถ้าเขาเลิกกับคนคนนี้ เขาจะกลับมาหาคุณ Wheel of Fortune เขาจะนึกถึงคุณก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือเขาอาจจะอยู่ไกลหรือต่างศาสนาก็เป็นไปได้นะคะ ลักษณะนะ ไพ่บอกนะคะ มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ขอไพ่5ใบค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาบอกให้คุณขันติ เขาต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้องค่ะ ไพ่บอกว่าเขาเจ็บเหมือนกันนะ ไพ่บอกว่าเขาเจ็บเหมือนกันค่ะ แต่ไพ่บอกว่า เมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่เขาจะติดต่อหาคุณเห็นไหมการสื่อสาร เขายังคอยดูคอยส่องคุณอยู่ตลอดเวลาแหละว่าคุณน่ะเป็นยังไงบ้าง เขาอยากให้คุณไปเจอสิ่งใหม่ๆนะเห็นปะ เขาอยากจะบอกว่าให้คุณน่ะ ขันติก็คือเหมือนปล่อย อย่าเสียใจ อย่าเจ็บเพราะเขาไปหาสิ่งใหม่ๆนะคะ มาดูไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปค่ะ3ใบ ของ กองที่1ว้าว สรุปง่ายๆเลย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คุณจะเจอคนที่รักแหละ ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักนะ คุณก็รักเขาเช่นกัน แต่เขาอยากให้เจอคุณไปเจอสิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆมากกว่า คุณอยากเจอรักแท้ ไพ่บอกว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะ คุณจะเจอเร็วๆนี้นะ มาไพ่กับกองที่2ดีกว่าค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะ กองที่2ค่ะ สิ่งที่รอคอยคนคนนั้น เขาจะกลับมาไหมคะ ขอไพ่ค่ะ เหมือนตอนนี้เราก็รู้สึกเสียใจจัง ไพ่บอกกลับมานะ6ถ้วย กลับมาค่ะ แต่ดูเหมือนความรักความสัมพันธ์คุณดูมันนิ่งมากเลย เหนื่อย แต่ยังรักอยู่ ไพ่เดอะฟูล สับสนมากเลย ตอนนี้ปล่อยก่อน เหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนการที่แบบฉันถูกต้อง เธอถูกต้อง เหมือนไม่ยอมกัน นะคะ ไพ่บอกว่าให้อารมณ์ร้อนเนี่ย มันนิ่งก่อน ใจเย็นก่อน ต่างคนก็ต่างอีโก้ ดูไพ่แล้วนะคะ ต่างคนก็ต่างไม่มีความชัดเจน ฉันรู้สึกเจ็บอะ มีใครสักคนหนึ่งที่หัวร้อนมากในความรักความสัมพันธ์นี้ มันเลยเป็นการที่ความรักความสัมพันธ์มันดูพังไปเลย ไพ่เลยบอกว่าปล่อย นิ่ง ฉันเหนื่อย แต่นะ กลับมาค่ะ ไพ่6ถ้วย เห็นไหมการยื่น นี่ต้องบอกว่า สำหรับคนที่อายุเยอะเนาะ จะเป็นคนขอคืนดีค่ะ ลักษณะก็คือเหมือนต้องการความถูกต้องแหละนะคะ ไพ่บอกว่า ตอนนี้ก็เหมือนเราก็พักร่างไปก่อน ไพ่บอกนะลักษณะนะ อีไพ่ของ6เหรียญ ว้าวต้องเป็นคุณหรือเปล่า ที่จะต้องเป็นคนง้อ แต่ถ้าคุณไม่ใช่อายุเยอะเนาะไม่ได้อายุเยอะกว่าก็อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะแต่ไพ่ของการที่ว่า6เหรียญส่วนมากจะเป็นเราค่ะณตอนนี้ก็คือเหมือนทุกอย่างคุณกับเขาต้องแก้ไขกันต้องหันหน้าคุยกันถ้าคุณไม่หันหน้าคุยกันมันก็ไม่มีอะไรที่ชัดเจนสุดท้ายก็เจ็บอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะในช่วงระยะ3เดือนมีเกณฑ์กลับมา แต่อย่าหัวร้อนใส่กันนะคะคุยกันดีๆค่ะหันหน้าคุยกันดีๆนะ ไพ่บอกว่าทุกๆอย่างมีทางแก้ไขนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีตุล นะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไร กับชาวที่เรียกกองที่2คนรักเก่าเอ๊ะคนที่รอคอยโทษทีค่ะ เขาอยากกลับมา แต่เขาอยากให้คุณเป็นคนง้อค่ะ ไพ่เดอะสตาร์ เขาหวังว่าคุณจะมาหาเขา ไพ่3ถ้วยเขาอยาก happy เขาอยากมีความสุขช่วงนี้เขาดื่มนะคะถ้าเขาเป็นคนไม่ดื่มเขาก็อารมณ์ประมาณที่ว่าอยู่กับเพื่อนนะคะ ไพ่บอกว่าWheel of Fortune ค่ะ เขาคิดว่าการกลับมาครั้งนี้เขาจะทำให้มันดีขึ้น นะเขาไม่ชอบเลยกับการที่คุณนิ่งจนเกินไปนะคะ ไพ่บอกว่า มีการเริ่มต้น2ถ้วย รักอ่ะเขายังรักอยู่อ่ะคุณก็รักเช่นกันเพราะว่าคำว่า2ถ้วยนี่คือต่างคนต่างรักอยู่แล้ว เพราะหันหน้าหากันนะคะ อะไรยอมได้ก็ยอมแต่ไพ่บอกว่าใจเขาอ่ะเห็นคุณนิ่งเพราะคุณอยากเอาชนะเขาหรือเปล่า เขารักอ่ะยังไงเขาไพ่ขึ้นมาตลอดเลยว่ารักรักรักหมดเลยแต่ด้วยความที่คุณโกรธ เขาก็ไม่รู้จะทำไง คุณก็อีโก้ เขาก็ได้แต่นิ่งแต่เขายังอยากที่จะเริ่มต้นกับคุณอยู่นะตอนนี้ก็คือเหมือนอารมณ์ที่ว่ามันขัดแย้งไปหมดเลย เขาหวังไว้แหละว่าคุณจะกลับมา แต่ดูไพ่แล้วรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณมากกว่าที่จะมาขอคืนดีเขานะคะ ลักษณะที่ ถ้าแบบคืนดีได้ เขาก็พร้อมไงพร้อมที่จะวนกลับ ก็ลองให้อารมณ์คุณใจเย็นดูก่อนแล้วก็ทักทายและพูดคุยนะคะถามว่าสบายดีไหม ไปก่อนนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นชาวธาตุลมนะไพ่ขึ้นมา ไหนขอไพ่ค่ะเขาอยากบอกอะไรคะ เขาอยากบอกอะไรกับชาวกองที่2ค่ะ5ใบค่ะ ดูดิ ยังไงก็ไม่ยอมที่จะมาง้อ จะให้คุณมาง้ออย่างเดียวเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไปง้อแล้วเขาไม่ตอบรับ ก็คือนี้ต้องบอกว่าเขาอาจจะเล่นตัวเล็กหน่อย ให้เวลาเขาใจเย็นก่อนค่ะ แล้วค่อยไปคุย ไพ่บอกว่าเป็นผู้ให้เหมือนประมาณที่ว่าชาวกองที่2อ่ะ ต้องเป็นผู้ให้นะคะ ลักษณะที่ ไพ่บอกว่า เขาก็ยังอยากที่จะเจอคุณ อยากที่จะมาหาคุณ มันเป็นไพ่ของประสบการณ์ใหม่ๆ ถามว่าเขาลองเปิดใจคุยกับใครอย่างเงี้ย มีไหม มี แต่ไม่สมบูรณ์เท่าคุณค่ะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณกลับมา เขาก็ยอมรับ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็ให้เป็นครอบครัว เห็นไหม รู้สึกว่าการกลับมาของคุณมันจะเป็นดั่งที่ลมหายใจเหมือนช่วยกันในเรื่องการทำมาหากินเงินทอง คุณดวงสมพงษ์กันนะ ไพ่บอกค่ะ เห็นไหม เขาจะรักคุณมากกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำ รู้สึกว่าดวงผูกกันเนาะ ขอไพ่หน่อยค่ะ 3 ใบ ไพ่บอกว่า ว้าว ประสบการณ์ใหม่ๆ การเลิกลา 3 ถ้วยนะ ตอนนี้ก็คือคุณอาจจะแบบดาวมากเลยอยู่กับเพื่อนไปก่อนค่ะ ห่างกันสักพักก่อน ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ถามว่าหาได้ไหม ได้ ได้ แต่ในที่นี้ ไพ่บอกยังมีของการกลับมานะ ไพ่ก็เด่นอยู่นะคะในการกลับมา แต่อาจจะล่าช้านิดนึง เพราะว่าไพ่ไม่เด่นมาก อันนี้นิดให้ประมาณ 70% นะคะ ในการกลับมานะคะ แล้วแต่บุคคลนะ อันนี้นี่ต้องบอกไว้ก่อน ถ้าไม่ได้ดูดวงส่วนตัวค่ะ มาดูไพ่กองที่3เลยค่ะ ขอไพ่กองที่3ค่ะ ว้าว รอคอยคนรัก คนนั้นจะกลับมาไหมเอ่ย สำหรับกองที่3 คนที่เลือกกองที่3ค่ะ สีดาบเขารู้สึกนิ่งจังเลย แต่เขาคอยส่องคอยดูความเคลื่อนไหวอยู่นะ ไพ่บอก2เหรียญมีการวนอยู่นะคะ แต่การที่วนกลับมาพูดคุยค่ะ ไพ่บอกว่ามีการส่องแหละ แต่การกลับมามันก็วนกลับมาพูดคุยยังมีความระแวงอยู่นะคะ ไพ่ลักษณะนะ มันเหมือนประมาณที่ว่าเขาก็ยังรักอยู่อะ อยากจะแก้ไขปัญหานี้ก็อยากดูไพ่บอกว่ามันเหมือนคุยกันก็ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะ ดูจากไพ่ กลายเป็นว่าเขาคิดแหละว่าคุณเป็นคนที่ใช่ละ แต่3ดาบมีเรื่องของบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณมันพัง แต่ไพ่บอกว่า The Sun ค่ะ คุณยังไปได้ต่อ ถ้าคุณเลือกคิดที่จะเลือกหรือให้อภัยกันได้ไปได้ต่อนะ ถ้าเขามาง้อ แต่ในที่นี้นิดดูนะไพ่เด็ดมากจริงๆ ต้องบอกว่า ความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะมีใครนะคะ พอไพ่บอกว่ามันมีอะไรที่ไม่ชัดเจน มีแอบแฝง แต่เขาก็พยายามง้อคุณนี่ไพ่บอกนะคะ พยายามง้อคุณมากแล้วก็หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ไพ่อาจจะสับก็ได้นะคะ The Magician ค่ะ เหมือนคุณน่าจะโกรธเขามาก ไพ่ The Fool เหมือนฉันโสดฉันไม่สนใจละคือฉันไม่อยากมาแบบว่าเป็นแบบนี้อีกละ เขาก็ยังพยายามที่จะง้อคุณนะดูจากไพ่เขายังง้อคุณอยู่ ไพ่ The Sun ค่ะเขายังพร้อมที่อยากจะไปกับคุณ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะให้เขาหรือเปล่า ต้องบอกว่าไพ่สองเหรียญมีการวนกลับมาแหละมีการกลับมาง้อ แต่ในที่นี้คือแบบมันอาจจะดูแข็งๆหน่อย5เหรียญเนาะ แต่ดูเหมือนคุณน่าจะไม่เอาดูแล้ว ไพ่ The Fool ปล่อยฉันโกรธ แต่เขาก็มีความพยายามในส่วนหนึ่งนะคะแต่ก็ยังไม่เด่นสักเท่าไหร่ในการกลับมาแต่กลับมาในพูดคุยในเชิงที่ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเป็นชาวราศีอะไรไม่มีนะคะ ส่วนมากจะเป็นไพ่ กระทาส่วนมากจะเป็นธาตุไฟค่ะนะคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ เขารู้สึกยังไงกับเราเอ่ย ไพ่ The Hangman เขารู้สึกว่าเขาได้เสียคุณไปแล้ว ไพ่บอกว่าหัวร้อนมาก เขารู้สึกแบบไม่โอเคหัวร้อนมันเป็นการเลิกลา มันเลิกลาแล้วจริงๆใช่ไหม เขาเสียใจนะ3เหรียญแต่เขายังอยากที่จะพูดคุยอ่ะเหมือนอารมณ์ประมาณที่ว่าเสียใจแต่ฉันยังปล่อยคุณไม่ได้7ถ้วยค่ะ เขาก็คิดมากเหมือนกัน เขาก็คิดมโนไปต่างๆนานาเลยนะ ว่าคุณมีใครคำว่า judgment อันเนี้ยไพ่อันเนี้ยเด่นกลับมานะอันเนี้ยชัวร์กลับมาแต่ไอ้แรกๆอ่ะเขากลับมาในลักษณะที่ยังไม่ชัดเจนเห็นไหมไพ่เด่นมากเลยค่ะคำว่า judgment แล้วก็2เหรียญคืออยู่ใกล้กันเลยอ่ะ เขากลับมานะพูดเลยนะคะอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์นิดให้เยอะเลย แต่ดูแล้วถ้าจะกลับมา คุณคิดว่ามันจะต้องชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจนคุณจะไม่กลับมา คุณจะไม่ให้กลับเนาะ เพราะไพ่บอกว่าคุณไม่อยากระแวงนะคะไพ่บอกว่า อารมณ์ประมาณที่ว่าเหมือนไปชอบคนอื่นหรือว่ามีใครเนี่ยไม่ถูกใจเท่าคุณค่ะ เหมือนอาจจะแบบว่าคบสักพักแล้วโอ๊ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่เหมือนคุณเลย กลายเป็นว่าฉันน่ะชอบคนนี้มากกว่า ไพ่ก็เลยเหมือนประมาณที่ว่าไพ่คำว่า justice ค่ะ เขาได้ชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าเขาต้องการสิ่งไหนเขาต้องการเลือกอะไรนะคะ ไพ่บอกว่า 6ดาบ อยากจะพาคุณไปถึงฝั่งนะ ยังรัก แต่เขาพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่ว่าเขาจะแก้ไขตรงนี้ยังไง จะทำยังไงให้คุณกลับมาคืนดี ไพ่บอกว่าจริงๆเขาก็รู้ว่าคุณเสียใจมาก กับการเลิกลาไพ่ The Hangman ไพ่แบบว่าหัวร้อน คือคุณน่าจะไม่เอาแล้ว เหมือนณตอนนี้ถ้าเขาไปทักทายหรือพูดคุยกับคุณ คุณไม่เอา คุณบายอย่างเดียว นะ แต่ไพ่บอกว่ายังมีการรักการสื่อสาร ไพ่ Judgment ไพ่สองถ้วย รักอะ แล้วก็อารมณ์ประมาณฉันยังวนกลับมาเพราะว่าคนนั้นไม่ใช่ไง อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไหนมาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรา ขอไพ่ค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับเรา5ใบค่ะ บางทีนิดอะไรทำอะไรแบบว่าจับหัวหรืออะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะ นิดจะไม่ค่อยได้ตัดต่อค่ะ นิดก็จะแบบ แบบนี้ไปเลยนะคะ ถ้าทำวิดีโอไม่ถูกใจ ก็ขออภัยด้วยนะ เป็นกำลังใจให้นิดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะ แล้วจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไพ่บอกว่าเขาบอกนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ตอนนี้เหมือนขอเขาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวก่อนแป๊บหนึ่ง เขาพยายามจะทำอะไรให้มันชัดเจน ความมุ่งมั่น ผู้ให้ เขาจะเป็นผู้ให้เอง นะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนเก่งนะ เขาชอบในสิ่งที่คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นรักเขาจริงๆ เขาจะรู้ตัวเองนะคะ ไพ่บอกเลย ต่อให้แบบคุณงอนหรือโกรธยังไง เขาจะมีความมุ่งมั่นในการง้อให้คุณกลับมา ถ้าคุณบอกว่า แม่หมอไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย อันนี้บอกตรงๆเลยนะ รอดูสักพักค่ะ ไพ่บอกนี่ คุณต้องดูแลตัวเองสวยๆไปเลยค่ะ รอได้เลย แต่ดูเหมือนคุณจะรอแบบเหมือนคนที่ผิดหวังอะ แต่ไพ่บอกว่ารอเลย สวยๆ ไพ่บอกตอนนี้ สวยๆแล้วหล่อ โทษทีนะคะ นี่อาจจะพูดแบบว่าสวยอย่างเดียว สวยๆแล้วหล่อไปเลยค่ะ ดูนะ ไพ่บอกว่ารอเลย เห็นไหม เขาจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่ใช่ จริงๆ ไพ่บอก เห็นไหม เป็นแม่ของลูก พ่อของลูก เขาจะรู้นะคะ ถ้าณตอนนี้คุณอกหักจากเขา คุณก็ทำตัวให้ตัวเองดูดี แล้วเขาจะกลับมาในเวลาที่ใช่ค่ะ นะ อาจจะมีจริงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ก็คักกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนิดด้วย ฟังไว้เป็นแนวทาง ฟังไว้เป็น guideline ถ้านิดพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ